봄,
ฤดูใบไม้ผลิ
벚꽃,
ดอกซากุระ
벚꽃 축제,
เทศกาลดอกซากุระ
벚꽃 명소,
จุดชั่วโมงดอกซากุระ
벚꽃 개화 시기,
ช่วงเวลาดอกซากุระบาน
벚꽃 구경,
การชั่วโมงดอกซากุระ
벚꽃이 피었어요.
ดอกซากุระบาน
봄 소풍,
ปิกนิกฤดูใบไม้ผลิ
소풍을 가요.
ไปปิกนิก
자전거를 타요.
ขี่จักรยาน
사진을 찍어요.
ถ่ายรูป